สวัสดีค่ะ
ปาด
หลังจากหวยออกแล้วเราก็ไปรูดของ ได้ของใส่ในครัวเฮือนได้นี่ละพี่น้องนี่
ปืดคือได้หลายแท้ของใช้
แค่นี้ต้องหลายแน่
ในครัวเรือน
สุรสสุรส
ในมูลค่า600 บาทบ่แม่
เนี่ย
600 บาทเนาะ
มีอีกจ้ะ
นี่หยัง
เอาไปเสี่ยงไว้อยู่
<laughs>
ของนี่
โอ้
นี่เพชรไปอยากกินคิดอยากกินนี่แหละเนี่ยมันกัดกระเพาะนี่ได้จ้ะ
น้ำกัดกระเพาะเจ้า
ได้ซ้ำ ได้
แล้วของเล่นนี่อีกคุณ
ได้ ของเล่นนี่นี่ขนมนี่นี่นี่ละนี่นี่เล่นอยู่น้ำฝุ่นนี่นี่เล่นอยู่ฝุ่นจ้ะนี่ละจ้ะ นี่ละเดี๋ยวสบู่บ่ได้ซ้ำงวดนี่
สบู่ เอา
สบู่ก็บ่ได้แชมพูก็บ่ได้แฟบซักผ้าก็บ่ได้
เอา
ได้
ก็ได้หน่อยแท้
ซ้ำ600
ก็ได้หน่อยแท้
เจ้าก็เบิ่งของนี้
ติ
มันบ่แม่นว่าอันละ10 บาท20 บาทเด้
มื้อนั้นคือได้หลายแท้เดือนที่แล้ว
เอา
เติมเงินบ่
เป็นพันพุ่นเติมเงินเนาะ
ติโอติ โอ้เจ้าก็บวกใส่เติมติ
แม่น
อันนั้นมันได้สองคนมันได้600
600อันนี้ก็ขวดละ 50 กว่าบาท
โอ้ติ ก็ได้ ก็ยังดีอยู่พี่น้องได้ ผงชูรสน้ำปูน้ำปลาน้ำมัน
นี่ นี่เบิดนี่200 กว่าบาท
ติ
เนี่ย4 ขวด
เออ หักไปอีกคนหนึ่งเหรอติ
นี่ก็ นี่100 กว่าบาท
เออ
นี่
ยาสีฟันอีก
ยาสีฟันก็ เกือบ180 กว่าบาท
น้ำปลาอีกแพมเพิร์สอีก แพมเพิร์สจักบาทเนี่ย
52 บาท
ปาด โอ้มันแพงยำยาล้างจานอีกดิ
นี่แหละเงิน600เลย
ได้ประมาณนี้เรื่องของเล่นนี่พร้อม
ของเล่นนี่นี่อีกตุ๊กตากับขนมเพิ่น
ก็ยังดี
ว่าที่ได้สบู่ก็บ่ได้ว่าได้แชมพูก็บ่ได้ว่าที่ซื้อแฟบก็บ่ได้ คิดเบิ่งเงินแล้วโอ้เกิน
ก็ยังดีเพราะว่าเพิ่นช่วยรัฐบาลเพิ่นช่วย
แต่ว่า
ค่า
ชูรสนี่คุ้มอยู่น้ำปลาก็คุ้มอยู่ ยาสีฟันก็คุ้มอยู่
น้ำมันก็คุ้มอยู่
ซันไลต์นี่บ่คุ้ม
มาม่าคุ้มบ่
จักแล้วบ่ได้กินน้ำ <laughs> แต่หน่อยแล้วกินมาม่า อันนี้ก็คุ้ม
ยาสีฟันก็ ครบหลอดพอดี
แต่ว่ายาสีฟันเพชรบ่ได้ได้แต่ของตาหน่อย
ไปซื้อเอาไหม เขาก็ไปรูด ใส่สวัสดิการของ เนาะเพิ่นก็ให้ ได้สวัสดิการคนละ300 บาทซื้อน้ำปูน้ำปลา
แม่น
ก็ขอขอบบุญขอบคุณ เนาะ
นี่ละเราก็ได้
ขอขอบ
ของใช้มาใช้
ในเงิน600 บาทแล้วก็ทำให้
เราก็รูดเอาของที่มันเกิดประโยชน์แหล้วพี่น้อง แม่นบ่ล่ะ
ใช้ในครัวเรือนเรา
ของใช้ในครัวเรือนที่เกิดประโยชน์ได้บ่เกิดประโยชน์ก็อย่าไปรูด อันนี้
นี่
นี่เกิดประโยชน์อยู่เจ็บท้อง
เจ็บท้อง นี่น้ำปูน้ำปลาผงชูรสนี่ละ
ของที่มันจำเป็นไหมจ๊ะพี่น้อง
อันนี้ก็ไว้ให้ตาหน่อย
กิน
กิน แซ่บแซ่บ
ได้ซ้ำนี่ล่ะ
เดี๋ยวไป ใส่ให้ผัวกินล่ะ
กะ เอาที่มันจำเป็นอีหลี
อันนี้จำเป็นที่สุดเลยนี่
แล้วกะผงซักฟอกนี่ของแพ้มันเหลืออยู่หน่อยนึงอยู่
เดือนหน้าจัง
แต่ สบู่ก็บ่เหลือ
น้ำยาล้างจานค่าเดียวหมด
เพชรใส่หลายเด้น้ำยาล้างจานพี่น้อง เพชรล้างใส่น้อยๆบ่เป็น
เดือนนี้บ่ได้อหย่างเลย
ได้ซ้ำ
เดือนที่แล้ว ข้อยคิดว่าคือได้หลายแท้
ได้หลายด้วยข่อยเงินข่อยใส่300-400พุ่น
ที่
แม่น
ห้องแผนไทยชีข้อยว่าเอ้า
เพราะว่าถ้ามันเกิดมาสิเฮาก็ตืมเงินของเฮาแม่นบ่ล่ะเพชรก็ตืมเดือนที่แล้วเพชรตืมไป400กว่าบาท
ห้องแมนมันได้หลายเอา
เดือนนี้เพชรบ่มีเงินตืมเพชรก็เลยได้ส่ำนี้
ข้อยคิดว่าเดือนที่แล้ว600ฟ้าคือได้หลายแท้ว่าถึงสบู่ถึงน้ำปลา
เดือนที่แล้ว
ถึงของเล่นนี่อีก
เดือนนี้ ได้ส่ำนี้เพราะว่าหยัง
ของกินนี่
เพราะว่า มันบ่มีเงินตืมแล้ว
อ๋อมันคำนวณแล้วเนาะอันนี้ก็ขวดละเกือบ50 บาทแล้วที่
ป๋านี่55 56พุ่น อันนี้
เอาก็200แล้ว
60อันนี้
ตุ๊กตาที่นี่จักบาท
ตุ๊กตานี่50
ห้องแมน ของกินลูกอีกดิ
อันนี้66 บาท สองห่อก็100กว่าล่ะ
เอากับประมาณนี้แหละพี่น้องกะได้น้ำปูน้ำปลา
แต่ถ้าเขามีเงินตืมเขาก็อยากได้หยังเพิ่มเขาก็ตืมเอาแต่ มื้อนี้เพชรบ่มีเงินตืมเพชรก็ได้ซ้ำจำนวนเงินที่เพิ่นให้นี่ ก็ยังดีเนาะพี่น้องก็ยังได้
มาม่าไว้กินรอบดึก จะหน่อยกินทุกมื้อ
แซ่บบ่รส
รสนี้ก็แซ่บไวๆที่เจ้าซื้อมาสองห่อก็แซ่บข้อยกินหมดแล้ว
เดี๋ยว
ที่เจ้าซื้อมากินเล่นนะ
กินเบิดล่ะ
กินมื้อละห่อ
นี่ เพชรก็บ่ได้หยังเด้เพชรก็ได้แต่นี่
แพมเพิร์ส
ของเพชรจำเป็นของเพชร แล้วก็นี่แนวเจ็บท้อง ส่ำนี้แล้วพี่น้อง ไข่ก็บ่ได้
ไข่เขามีอยู่ ของข่อยก็มีสองหน่วยเจ้าสิทอดมันแดงมาล่ะ
บ่ ทอดบ่เป็นตาแซ่บพุ่น
<laughs> กินบ่ล่ะ
จ้า
สิกินบ่สิทอดให้
บ่ มันบ่เป็นตาแซ่บ <laughs> นี่ก็เล่นอยู่กับน้องมิกน้องมิกออกมาพี่น้องเอ้ยทะเบียนรถ63ก็บ่มีปัญญาซื้อ
ติ
บ่มีเงิน้
โอ ย
คันข่อยมีเงินข่อยซื้อเอาแล้วเด้น่ะ63ตรงๆเลยบ่มีกลับบ่มีหยัง63ตรงๆ
จุเที่ยวเจ้าคือซื้อรถทะเบียนรถใหญ่อยู่
เออก็มันบ่มีเงินงวดนี้ ก็เลยบ่ได้ซื้อดวงเฮามันบ่มี
บ่เป็นหยังดอกงวดหน้าเอาไหม
บุญมีแต่กำบัง
ก็ธรรมดาละ
สร้างมันเถอะเนาะพี่น้องเนาะ เฮากะ เหงื่อบ่ออกก็บ่ได้เงินเพิ่น ธรรมดาแหละ มันก็มีดวงคนเฮาก็มีขึ้นมีลงมีได้มีบ่ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่หน่อยซื้อลอตเตอรี่อิหยังวะ545ซั่น
ติ มันออกหยัง
51 มันออก951
ได้บ่
บ่แล้ว
เจ้าตรวจรางวัลแล้วบ่
เขาบ่ทันได้ตรวจ
โอ้ย ถ้าถือรางวัลที่ห้าที่นั่นก็ได้เด้
บ่
เออ ลอตเตอรี่ใบหนึ่งอ่ะเจ้าว่ามีจักรางวัล
ห้า
มี170กว่ารางวัลเด้
บ่
เออ
จักแล้วข้อยตรวจเลขท้ายเลขนั่นบ่ถูกข้อยก็บ่ตรวจเลย
รางวัลที่หนึ่งมีหนึ่งรางวัลรางวัลที่สองมีสองรางวัล
น้องลูกเอิ้นหยังลูกเอิ้นหยัง
อิหยังลูก ขอแก้ว ส้มโอวัลติน มันบ่ได้ส้มนี่มันเป็นขนม
เออแกะให้ลูกแม่
จ้า มันเป็นขนมมันบ่
ตุ๊กตาน้องอยู่ไสบ่แม่นดำเบิดแล้วบ่
ตุ๊กตาน้องอยู่ไส นี่เอา นี่มันเป็นนี่ขนมโอริโอ
ตุ๊กตาไม่ตุ๊กตาใหม่ๆเด้ เอ้ยบ่แม่นดำเบิดแล้วบ่
หมดแล้วมาไว้แล้ว
นี่ อาบน้ำให้เพิ่นแล้วพาเพิ่นไปรูดของ
เอาขนมไปน้องน้ำ
เพิ่นไปแล่นเล่น กะ นี่ล่ะเนาะที่เพิ่นให้ ถึง มันสิบ่ได้มากมายแต่ว่ามันก็ ช่วยเรา ประหยัดไปได้อยู่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเทิงน้ำมูกน้ำมันเทิงของใช้ในครัวเรือนของใช้ในครัวเรือนเฮาไปรูดเอา
เนี่ยบ่
เฮาไป แต่ละเดือน คิดว่าอันใดที่มันจำเป็นก็รูดมาไว้อันใดที่มันจำเป็นที่นั่นเราก็รูดมาไว้ ที่ นี่ทุกเที่ยเพียก็อันมีเพิ่มมีเติมละ
พ่อขอแก้วส่งให้แน่ว่าซั่น
เพิ่นว่าเออเพิ่นว่าเป็นโอวัลตินอันผงเพิ่นบอกเออเพิ่นบอกข้อยแม่น้องเอาโอวัลตินไปส่งเด้อเพิ่นว่าข้อยก็ว่าแต่แม่นโอวัลตินนั่นข้อยก็ว่าจ้า
ผง มันเป็น เขาเรียกว่ามันบ่แม่นอันนี้มันเป็นโอวัลตินออริโอนี่
ข้อยก็ว่าจ้าเพิ่นว่า
ข่อยที่แรกข่อยค้ำมึงเอามันบ่แม่นนี่ โอวัลติน รสโอวัลติน
ผู้ใดถืกหวยก็ดีใจนำเด้อพี่น้อง
มันบ่แม่น เด้อ อันนั้นโอวัลตินนี่ โอวัลตินบ่นี่ บ่แม่นเด้
ก็โอวัลตินจ้ะ
เด้
อิหยังคะ
จักแล้ว
เจ้าอ่านบ่ออก เป็นว่าหยัง
ไป
ไปพี่น้องจ้า
ไปก่อนครับ